ขอความเจริญงอกงามในธรรม ความสุขสวัสดี จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมโดยทั่วกัน ช่วงธรรมะสวัสดีกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกวาระหนึ่ง ในวันนี้ จะได้ พูดถึง หัวข้อธรรมว่า ลูกที่โลกต้องการคำว่าลูกที่โลกต้องการ หมายถึงลูกของมนุษย์ บุตรของมนุษย์ ทุกยุคทุกสมัย ที่ มีอุดมการณ์ที่พ่อแม่อยากได้ลูกแบบไหน ซึ่ง ในสมัยโบราณที่ผ่านมา ก็ยังไม่ได้มีการจัด ยุคสมัยจัดเจเนเรชันอะไรต่างๆ แต่ปัจจุบันก็มีนักคิดผู้รู้นักวิชาการ ต่างๆ ก็มาจัดยุคสมัยของคนเป็นเจนนั้นเจนนี้ เช่น Gen X Gen Y Gen Z ต่างๆเนี่ย เด็กก็มีความแตกต่างออกไปจากยุคก่อนๆ ทีนี้ไม่ว่าเด็ก ยุคไหนสมัยไหนก็ตาม ที่เกิดมาเนี่ย พ่อแม่ทุกยุคทุกสมัยเนี่ย หวังใจ ไว้อย่างหนึ่งว่า ลูกควรจะเป็นเช่นนี้ ควรจะเป็นเช่นนี้ และควรจะเป็นเช่นนี้ที่ว่าคืออะไร คือลูกที่มีความรู้ดีและมีความประพฤติดี อันนี้ก็เป็นลูกในอุดมคติ ทางพระพุทธศาสนา นอกจากเป็นลูกแล้วเนี่ย เป็นลูกศิษย์ ก็เป็นลูกศิษย์ที่ ครูต้องการ คือลูกศิษย์ที่ มีความรู้ดี มีความประพฤติดี ที่พูดเรื่องนี้ ก็เพราะว่า มันเป็นเรื่องน่าเศร้าใจบ้างในปัจจุบันนี้ ในเจนใหม่ ของเด็กรุ่นนี้ คือมีการประกาศออกมาเป็นกระแสข่าว การต่อต้านพ่อแม่ การต่อต้านครูอาจารย์ โดยมองว่า ลูกนั้นเป็นผลผลิตจากความสนุกของพ่อแม่ ครูอาจารย์เป็นลูกจ้าง รับเงินเดือนสอนลูกศิษย์มา ตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าเศร้าสลดอย่างยิ่ง มองอย่างเนี้ย มองได้อย่างไร ใครที่ปลูกฝังความรู้สึกนึกคิดอย่างนี้ให้กับเด็กๆเป็นบาปมหันต์สำหรับคนปลูกฝังความรู้สึกอย่างนี้ ถ้าหากว่าความรู้สึกอย่างนี้แผ่กระจายไปทั่วโลก มันทำบาปให้กับเด็กๆทำบาปให้กับมนุษย์เป็นจำนวนมาก เพราะว่าชีวิตของมนุษย์ทุกคน ครึ่งหนึ่งมาจากแม่ ครึ่งหนึ่งมาจากพ่อ เลือดเนื้อเชื้อไขในกายนี้ไม่มีส่วนใดที่เราซื้อหามาจากท้องตลาดเลย เราล้วนแล้วแต่ได้มาจากแม่และพ่อ พ่อแม่ให้ชีวิตมาแล้ว ยังให้ความรักความเมตตาเป็นโปรโมชั่นตามมา เลี้ยงดูไม่มีที่สิ้นสุด หวังดีไม่มีที่สิ้นสุด ปรารถนาดีไม่มีที่สิ้นสุด เมตตากรุณาไม่มีที่สิ้นสุด มนุษย์ที่เกิดขึ้นในโลกนี้ จะมีมนุษย์คนไหนที่เราเข้าไปสัมพันธ์ด้วยแล้ว สามารถที่จะเมตตาเราอย่างไม่สิ้นสุดนี้ได้ เท่ากับคนที่เป็นแม่ เท่ากับคนที่เป็นพ่อ คนที่เป็นครูบาอาจารย์ต่อลูกศิษย์เหมือนกัน ถ้าหากว่าเป็นครูบาอาจารย์อย่างแท้จริง ก็จะเมตตากรุณาลูกศิษย์เสมือนหนึ่งพ่อแม่เมตตาลูกอย่างนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นลูกที่โลกต้องการคือพ่อแม่ทุกคนในโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นชาติพันธุ์ใดก็ตาม อาตมาเชื่อว่าพ่อแม่ทุกคนไม่ว่าจะเป็นชาติพันธุ์ใด หวังว่าลูกจะเป็นผู้ที่เฉลียวฉลาดมีความรู้ดี และเป็นผู้ที่อ่อนน้อมถ่อมตน เป็นผู้ที่มีความประพฤติดีมีน้ำใจ นั้นลูกที่ชาวโลกต้องการ คือลูกที่ รู้ดีและปฏิบัติดีหรือประพฤติดี ลูกที่ดีต้องมีคุณสมบัติหรือพุทธคุณเข้ามาสู่ตนคือ วิชาจรณะสัมปันโน แปลว่าถึงพร้อมด้วยความรู้และความประพฤติ ก็สรุปว่าเป็นผู้ที่รู้ดีและประพฤติดี เป็นลูกที่พ่อแม่ต้องการ และไม่ใช่พ่อแม่ในประเทศไทยเท่านั้น แต่พ่อแม่ทุกชาติพันธุ์ในโลกนี้ จึงเป็นลูกที่โลกต้องการดังกล่าวมา วันนี้ก็ หมดเวลาแล้วก็ขอความเป็นคนมีลูกที่ดี หรือความเป็นผู้เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมโดยทุกการทุกท่านเทอญเจริญพร